สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ เมื่อนี้ยายบักขายสิมาแกงเห็ดให้พี่น้องเมืองนะจ้า เมนู แกงเห็ดขอนขาวใส่ ดอกบักอึ ใส่ดอกฟักทองจ้าพี่น้องค่ะ นี่ เครื่องปรุงก็บ่มีอย่างมากมายนะจ้ะมีปลาร้า มีผงนัวแล้วก็ พริก เอานี่แหละค่ะพริกเกลือ ก่อนอื่นเราก็ต้มน้ำไว้สักก่อนจ้ะพอน้ำเดือดเราก็มา ตำพริกจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วจะแกงเห็ดสู้กินนะคะ รอชิมนะจ้า ว้าวว้าวว้าว จ้าจ้าพี่น้อง ซอยตะไคร้จ้ะพี่น้อง ใส่พริกจ้ะ ก็ ใส่เกลือด้วย ใส่เกลือน้ำจักหน่อย กระเทียมจักสามกีบจ้ะพี่น้องค่ะตำเลยจ้ะ ตำพอหยาบหยาบพี่น้อง ทำไหนพ่อ เอาพริกใส่หม้อเลยจ้ะ แล้วก็มี น้ำปลา ของเราไปเก็บผักหวานมาให้แม่เนี่ย เนี่ย ผงนัวจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องค่ะนี่เลยจ้า เอาเห็ดลงมาเนี่ยจ้าพี่น้อง ได้แกงหมักง่ายพอแล้วพี่น้องค่ะ จ้ะ เก็บผักหวานมาให้แม่นั่นล่ะ รอให้เห็ดสุกจักหน่อยก่อนจ้ะแล้วจะได้เอา ยอด ผักใส่ที่หลังจ้ะพี่น้องรอสักครู่นะจ๊ะ เห็ดสุกแล้วจ้าพี่น้องค่ะแล้วเตรียมเอาผักใส่เลยจ้าเทน ผักมันก็จะมี ผัก ยอดบวบ ยอด ฟักทองได้เบิดแล้วจ้าพี่น้อง ยอดผักบวบยอดฟักทองได้เบิดอันนี้เป็นยอดฟักทอง จ้ะ แล้วก็ตามด้วย จ้ะ ผักหวาน หวานใส่ลงไป ผักคุณตูสุดท้ายละจ้ะนี่แหละค่ะ ผักคุณตู จ้ะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ชิมเบิ่งกันจ้ะพี่น้องค่ะ ชิมชิมชิม อืมพอดีเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แกงเห็ดขอนขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนำกันเลยจ้าพี่น้องวันนี้ แกงแล้วใหม่ๆสดร้อนๆจ้าพี่น้องค่ะ นะคะพี่น้อง โอ้ยควนห่วยๆ ได้หม้อหนึ่งพอดีจ้าพี่น้องพอแล้ว พอแล้วคาบเดี๋ยวจ้า แกงใส่ยอดบักบวบจ้าพี่น้องค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมเลยจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เลยจ้าพี่น้องขอบคุณมากมายเลยจ้า